สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูมิ้วน้อยสมาชิกใหม่ของบ้านค่ะ เดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านละกำลังสำรวจ พอดีวันนี้แม่กิ่งพาน้องไปหาหมอแล้วนะคะ วันนี้พาน้องไปตรวจสุขภาพมาแล้วค่ะ หมดไป 2,000 กว่าบาทค่ะ แล้วทีนี้น้องก็ปลอดภัยทุกอย่างค่ะ แม่กิ่งตรวจครบทุกอย่างแล้วก็ปลอดภัยทุกอย่าง คุณหมอก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ปล่อยน้องได้ เดินพันแม่ทำไมล่ะลูก ฮะ ฮะ อุ้ยมิ้วน้อยนี่จะเดินพันแม่ทำไม แม่เดินไปไหนก็เดินตามค่ะ แม่เดินไปไหนก็เดินตาม ยังไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมลูก ฮะ ไหนไหนไหนมาหาแม่มา มาเร็วมา ต้นของแม่มาหาแม่มาลูกมา ดูแล้วก็ตัวเท่าๆกันนะคะ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกัน รุ่นรุ่นเดียวกันกับ3กุมาร4กุมารเนี่ยค่ะ ต่างกันก็น่าจะเดือนหนึ่ง พี่ๆก็พากันลุมค่ะ ตอนที่เอาออกมาแรกๆพากันลุม แต่ว่าไม่ทำอะไรน้องนะคะ และน้องก็อยู่เป็น ไม่มีเกเรค่ะ ทักทายนะลูก ทองหยดทักทายน้อง ทองหยดทักทายน้องนะลูกนะ เน่เน่เน่ไม่ต้องยกมือเลย ทักทายเฉยๆ ทักทายเฉยๆลูก ไม่ต้องยกมือ ทักทายเฉยๆนะ ไม่ต้องไปเลียหลังน้องนะลูก ตรงคอน้องนะ น้องหยอดเห็บหมัดมา เนี่ยค่ะ เดินสำรวจ เดินสำรวจไปสำรวจมา เหมือนอยู่กันมานานเลยใช่ไหมลูก ฮะ เหมือนอยู่กันมานานเลย น้องก็ไม่กลัวพี่ๆนะคะ แต่พี่ๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไร น้องก็เดินไปเดินมาของน้อง แล้วก็ไม่มีขู่ด้วยค่ะ FC หลายๆท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทีทำไมเคสนี้แม่กิ่งรับง่ายจัง ตัดสินใจรับน้องมาอยู่ด้วยง่ายจังเลย ทั้งที่แม่กิ่งก็มีแมวเยอะแล้ว แม่กิ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ คือตอนที่แม่กิ่งเห็นน้องเขาเนี่ย เห็นตอนที่น้องเขาร้องเรียกแม่กิ่งอ่ะ แม่กิ่งสบตากับเขา แล้วเขาก็ร้องเรียกเหมือนกับว่า ตะโกนร้องเรียกแม่เสียงดังมากเลยค่ะ ยืนอยู่ข้างทาง และแม่เห็นนึกถึงภาพนั้นแล้วเหมือนว่าเขาอยากต้องการให้แม่ช่วยเขา อยากจะอยู่กับแม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แม่กิ่งนึกถึงสายตาตรงนั้นแล้วนึกถึง เขาร้อง แม่กิ่งก็อดไม่ได้ ที่จะสงสารเขาค่ะ ทำใจไม่ได้ที่ว่าจะปล่อยน้องผ่านไปเลย ไม่สนใจน้องค่ะ แม่กิ่งก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตรงส่วนนั้นให้ FC ได้เห็นถ้า FC ได้เห็นตรงส่วนนี้แม่ FC ก็จะเข้าใจว่าทำไมแม่กิ่งถึงต้องใจอ่อนในครั้งนี้ค่ะ เด็กก็คือเด็กนะลูกนะ หนูหิวหนูก็ร้องหาคน เอาอาหารให้กินใช่ไหม จะหอมพี่เขา แม่กิ่งก็เลยตัดสินใจตอนนั้นเลยค่ะว่าแม่กิ่งต้อง ถือน้องกลับมาบ้านแล้ว ก็อย่างที่แม่กิ่งบอกค่ะก็คือแปลกมากตรงที่แม่กิ่งจับน้องมาน้องไม่มีดิ้นไม่มีร้องเลยค่ะ เหมือนน้องรู้ว่าถ้าน้องดิ้นหรือ ร้องออกไปน้องจะไม่ได้มาอยู่กับแม่ประมาณนี้ค่ะ ป่ะลูกป่ะหนูมีเพื่อนเล่นแล้วป่ะน่ะหนูมีเพื่อนเล่นนะมี พี่ทองอ้นนะลูกนะ แม่กิ่งคิดว่าน้องน่าจะอายุมากกว่าทองสามพี่น้องสามกุมารนี้เต็มที่ก็น่าจะสักไม่ถึงเดือนหรืออาจจะเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ หรืออาจจะรุ่นรุ่นเดียวกันเพราะว่าดูตัวแล้วก็พอๆกัน ดูตัวแล้วพอๆกันกับทองทวีเลยค่ะทองมณี ตัวเท่าทองมณีเลยค่ะ อยากมาเป็นสมาชิกตระกูลทองใช่ไหมลูก อยากมาเข้าร่วมตระกูลทองด้วยใช่ไหม อันนี้แม่กิ่งก็เลยต้องขออนุญาต FC เลยนะคะว่าแม่กิ่งขอตั้งชื่อน้องเองเลย อย่างที่แม่กิ่งบอก เลยตั้งชื่อให้น้องว่าเป็นทองอ้น สาวน้อยมาอ้อนแม่ ทองมณีของเราตัวเท่ากันเนี่ยค่ะตัวเท่าทองมณีเลย ทองมณีมีเพื่อนเล่นแล้วนะลูก หนูไม่ต้องวิ่งออกไปเล่นข้างหลังนะลูกไปข้างหลังเขาก็ไม่อยากจะเล่นกับหนูอ่ะ ไม่หาเพื่อนเล่นมาให้หนูนะลูกนะ เนี่ยค่ะตัวเท่าๆกันกับทองมณี เด็กน้อยของเรา เนี่ยค่ะทองมณีกับทองทวีเผลอๆทองมณีกับทองทวีตัวใหญ่กว่าด้วยค่ะ เนี่ยดูจากโครงตัวแล้วน่าจะตัวใหญ่กว่าด้วยซ้ำ นอนเย็นสบายกันใช่ไหมล่ะแม่เปิดพัดลมไอเย็นให้เนี่ย เนี่ยค่ะแม่กิ่งก็จะสลับไปสลับมาเปิดพัดลมบ้างพัดลมไอเย็นบ้างแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยต้องเปิดพัดลมไอเย็นค่ะเพราะว่าบ้านเราจะอบอ้าวมาก จะร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ เห็นลูกๆแล้วก็สงสารวันนี้ร้อนมากๆค่ะ วันนี้ร้อนไม่มากทั้งในบ้านแล้วก็โซนข้างหลัง แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะแล้วก็ดูโฆษณาให้พวกเราด้วยค่ะ เดี๋ยววันที่5นี้เด็กๆก็จะฉีดวัคซีนแล้วค่ะ วันที่5นี้จะมีการฉีดวัคซีน11ชีวิต แม่กิ่งก็มีนัดหมอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาฉีดให้ที่บ้าน แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ เมตตาสนับสนุนสมทบกันมากับค่าฉีดวัคซีนของเด็กๆค่ะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็เลยเอาบางส่วน เอาเงินตรงนั้นบางส่วนมาจ่ายค่า เช็คสุขภาพให้กับของอ้นเขาค่ะ วันนี้ก็จ่ายไป 2,000 กว่าบาท เด็กๆที่มาอยู่บ้านแม่กิ่งทุกคนแม่กิ่งจะฉีดวัคซีนให้หมดค่ะเพื่อที่ว่า น้องๆเขาจะได้มีภูมิคุ้มกัน เพราะว่าวันนี้คุณหมอเองก็บอกแม่กิ่งว่ามีอยู่บ้านนึงอ่ะมีแมว 6-7 ตัว แต่คุณหมอก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาไม่ฉีดวัคซีนให้แมวเขา แต่แมวเขาก็ป่วยบ่อยค่ะ คุณหมอยังบอกเลยว่าค่าฉีดวัคซีนมันถูกกว่าค่าเวลามาหาหมอบ่อยๆอีก จริงค่ะ เพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนให้เขาพวกเขาก็จะมีภูมิต้านทาน แต่ถ้าไม่ฉีดพวกเขาก็จะป่วยบ่อย ของแมวบ้านนั้นก็เห็นคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นหวัดค่ะ ก็ต้องมาหาหมอเรื่อยๆเพิ่งจนแมวโตเป็นหนุ่มเป็นสาวโตกันแล้วเพิ่งจะมาถามคุณหมอล่าสุด วันนี้เองค่ะว่าฉีดวัคซีนยังไง เนี่ยค่ะสาวน้อยของเราแต่งตัว แต่ของบ้านแม่กิ่งแม่กิ่งจะฉีดหมดเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นแมวน้อยเนี่ยคือต้องฉีด3เข็ม แต่ถ้าเป็นแมวโตเขาฉีด2เข็ม แล้วก็แมวโตที่จะต้องถึงเวลาทำหมันก็ต้อง ฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มก่อนที่จะทำหมันได้ค่ะ ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนคุณหมอก็จะไม่ทำให้ อันนี้สำหรับ โรงพยาบาลเคสของแม่กิ่งที่แม่กิ่งหาประจำค่ะ แต่ถ้าโรงพยาบาลอื่นแม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไง แม่กิ่งก็จะไปหาโรงพยาบาลนี้ประจำค่ะ เพราะว่าหนึ่งอยู่ใกล้บ้านสองแม่กิ่งก็เชื่อมั่นในคุณหมอที่ดูแลเด็กๆมา ทั้งครอบครัวของเรามาตลอดค่ะ ทำอะไรกันนะลูกฮะ เด็กๆเล่นกันเบาๆค่ะ ยามเย็น ยามเล่นเล่นกันเบาๆใช่ไหมลูก ตะมุตะมิปุยมุยปุยมุย กินข้าวเสร็จแล้วขึ้นมานอนข้างบนในกรงค่ะทองอ้น กินอาหารเสร็จลงไปสำรวจเสร็จแม่กิ่งก็ปล่อยน้องปกติแล้วนะคะ แม่กิ่งก็ไม่ได้ปิดกรงก็แล้วแต่น้องจะขึ้นลงของน้องเองค่ะ บางที แมวมาคนเดียวเขาก็จะต้องอยู่คนเดียวของเขาแบบนี้ค่ะกว่าเขาจะคุ้นชิน นะลูกนะ ทองอ้นขึ้นไปนอนแล้วเหรอลูก ทองอ้นไปนอนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาเล่นนะ แม่ไม่ปิดกรงนะลูกแม่เปิดกรงให้หนูลงมาเล่นกับพี่ๆเขานะ เนี่ยค่ะ